เขาลูบมองดูของไหนมัน
รูปมันนั่นมันน่ะ
ตรงกลางมัน
รูปบังดู เทื่อมันมีเสียง เทื่อมันมีเสียงดัง โอ้อ้วนเสียงดังบักดังเลย ดังเวิงเวิงเวิมเลย
เอออันเนี้ยยายรู้ไม่ได้ไปดู
พอแล้วพอแล้วสีถลอกพอแล้ว โอ้โอ้ยกระปุก กระปุกออมสินนี่นี่น่ะ
ดังเลยเนาะ
อ้วนเอาไปไว้หยอดอย่างนั้นมันยังหน่อยนึง หยอดปีบ่เต็มเลย หยอดเหรียญ5 ถึง 10 บาทนี่
เรียนมัน
อันนี้ก็เป็นกระปุกออมสิน มาวัดพ่อแมวพร้อม แมวตัวแมวอันนี้ แมวโอ้ เป็นพ่อแก่ครับวันนี้มาไหว้พระด้วยครับ กำลังบูชา ท่องคาถาบูชาอยู่ โอ้เป็นตาเที่ยวเด้อครับวัดไร่ขิงก็ เขาตกแต่งอย่างสวยอย่างงามเลยครับ มาเด้อครับชวนมาเด้อครับใครอยากเที่ยวก็มาวัดไร่ขิงนี่ครับ ฟังจบแล้วครับ เป็นกระซิบบอกเลข
ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วย
นี่แหละแฟนเกิดปีชวด
คนเกิดปีชวด
แปลว่าหยังคนเกิดปีชวด
เทวดาประจำตัว
เป็นเทวดาผู้ชายธาตุน้ำ
แต่ชอบทำอยู่
มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วย โอ้งาม อันนี้เป็นราศี อยู่ราศีกัน เอ๊ะ
เทวดา
นี่ครับ ผมเกิดปีมะแม่ คุณเทวดาผู้หญิงธาตุทอง มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ ปาริชาติ และต้นไผ่ป่า
จักแล้วมันก็บ่หอนว่าซั่น บ่มีบุญ